มาต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้มีไฟกระตุกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทวนอีกที ถ้าดูอาคารอยู่อาศัยนะครับ จุดที่เป็นสี่เหลี่ยม ข้อสังเกตของผมก็คือว่ามันก็มีแนวโน้มที่เมื่อ MERV สูงขึ้น ผลประโยชน์ต่อค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นตามนะครับ จะเป็นงานสีเขียวอันนี้ หรือจะเป็นงานสีน้ำเงินอันนี้นะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตว่า MERV แปดเป็น MERV สิบสามนี่เพิ่มสูงนะครับ แต่ MERV สิบสามไป MERV สิบห้ากว่าๆเนี่ยเพิ่มช้าลงนะ อันนี้เป็นข้อสังเกต <coughs> ส่วนวงกลมนะครับที่เป็นอาคารพาณิชย์ ถ้าเป็นงานชุดนี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อ MERV เพิ่มขึ้นเนี่ยผลประโยชน์ต่อค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นักนะครับ ค่อนข้างจะเดิมๆนะครับ ส่วนงานสีแดงเนี่ยจะเห็นว่ามันลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณว่าตอนที่เราเพิ่ม MERV ขึ้นไปเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับมันสู้กับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไม่ได้นะอาจจะเป็นต้นทุนที่แพงขึ้น หรือว่าต้นทุนที่มาจากการที่ MERV สูงแล้ว pressure drop มันสูงขึ้นเนี่ยอาจจะไปเปลืองพลังงานที่พัดลมอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนก่อนไฟกระตุกเนี่ยก็บอกว่าเออเดี๋ยวอ่านย่อหน้าถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าเขาก็พูดถึงเรื่อง pressure drop ด้วย ว่าความเชื่อที่ว่าพอเพิ่ม MERV แล้ว pressure drop มันเพิ่มเนี่ยเออมันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอ่านย่อหน้าถัดไปกันนะครับ